สำบายดีพี่น้อง เอ้า สองตายายจะไปไสน้อบัดนี้ แม่นไผน้อบัดนี้พี่น้อง สองตายายสิไปเบิ่งหมอลำแล้ว
ไปทางไหนล่ะครับ
The Impossible บ่
มันมีรถน้ำครับ ผู้ใดไปเที่ยวก่อนเฮา
พี่น้อง พี่น้องว่าแม่นไผ สองตายาย
บัตรละจักบาทเลย
ปาโก ฮะ นอนไสล่ะ
มันได้เสียค่าบัตรไหมล่ะยาย
โอ้
ไม่ได้เสียหรอกพี่
เอาไม่จริงมือเจ้าขึ้นนิ่ง
อ้าว ข้อยอยากกินลูกชิ้น
ครับพี่ครับ
จะไปหน้างาน ลูกชิ้น มันอาหารเล็กน้อยว่าสิ มันอาหารเล็กน้อย
เสมอ
แต่ก่อนได้กันใหม่ๆ นี่
เอา สองเฒ่า
ทำอะไรก็น่ารักไปหมด เออ แต่เดี๋ยวนี้เรา
ขนาดกูตดมัน
พวกเราไอโฟนตัว
แต่ทุกวันเนี่ยลองกูตดดูตัว รีบแม่งกูตะกุกตะการเลยเนี่ย
จ้า
ตอนเป็นสาวนี่กูตดนี่
หอม
กลิ่นหอมนะเนี่ย
สองเฒ่าเว้ากันหยังน้อเนาะ
เดี๋ยวหัวเลยจะเดินออกนะ
เอาปาโกก็มาตินี่
ไหน
ปาโกขึ้นบนนอนพักผ่อน
เออ ไปรับไปนอนเลย
พักผ่อนไหมปาโกแม่
โอ้ มันคือไกลแต่ละสิถึงไหมล่ะยายเนี่ย โอ้ ตามภาษาคนแก่เลยนะ
โอ้ย ยังคือเว้ย
รอหลานด้วย
เออ ถ่าหลานนี่เด้อ หลานหอบสาดนำก้น
มาตัวนายเอ้ย
ไหนว่าหลานตาบอดด้วยเดินอย่างนี้เนาะ
จูงแขนหลานแน่ ยายเอ้ย เนี่ยหลานตาบอด
เอ้ย แบ่ง 20 เหรียญนั่นน่ะ
ไม่ยังเฮีย 1,000 บาทบ่
ไหนตัว
เบื้องหลัง ไหนล่ะ เบื้องหลังครับ
ถอดแว่นตาออกไหนล่ะ
ก่อนสิไปฮอดหน้างาน
ตาเอ้ย เบิ่งรถเด้อตา
พากันไปเบิ่งหนัง อันนี้เป็นเบื้องหลังดอก พูนใกล้ๆฮอดงานจังเขาสิเปลี่ยนภาพเปลี่ยนภพ
อยากกินลูกชิ้นแต่แท้ว่า
เออ
กินเถอะยาย
โอ้ย ยายอยากกินลูกชิ้น
วัด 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 จะถือนี่มันนี่คือเด้ คือเลยวัด คือ ไม่ ผมจะไปไทยกระตาห้วยเอ้า
บ่ได้ดอกครับพี่น้องครับ
เออ คือ
คือจะมานอนพักโอ้
เยี่ยมเลือดหมีไปกินด้วยดิ แล้วไอ้นั่นไม่มาด้วยไหมเรา ไปครัวน่ะ
เจ้าฟังแต่เสียงก่อน
ทำไมไม่เอามา
ยายตดได้ไหมนี่
ฮะ ยายตดเลยวะ
โอ้ ทางพ่อเป็นกินเหม็นๆ
โอ้ย อยากทำคนมีน่าจะกินหอมหุย
นั่นแหละเขาเรียกกินฮาลาอิด
แล้วมันเข้าไปทางไหนได้ล่ะ
แล้วเขาไปทางไหนหนังน่ะ
ตากับยายดูรถด้วยเด้อ ทางแก่อยู่
ซื้อของบ่นาย
ไม่ ก็มันเป็นคนอยู่
ยาย ยายอย่าไปทั่ว เดี๋ยวเขาด่าเอา
นู่นนู่นนู่น ร้านค้านู่นยาย โอ้ย หลานเอ้ย อย่าเดินก่อนหลาย ตาบอดนั่นหลานนั่นน่ะ
ขายดีไหม มาด้วยเขา
มามานำกันครับ
อันนี้ผัวฉัน ผัวฉัน
นี่จากที่มาติดตามเสียงอีสานนะครับ หลายปีแล้วครับ สวัสดีครับ พ่อเบียดเบิดเรื่องของยังครับ
โอเค ได้
วิ่งว่าวเลยไหมครับทุกคนเนี่ย
วิ่งอยู่
ไม่ได้ จะนี่
อันนี้ผัวเพิ่งจะได้กัน ไปมุดน้ำเจอกัน เอากันเลย
ขอบคุณเลยครับผม FC ครับ สาวน้อยเพชรแพง
จ้า
รถจะไปไหนเรา
ไปไหนนะครับ เราไอ้มันบ่มาขึ้นกับพ่อป่ะครับ
ไปดูไหนล่ะ
ไอ้พี่แหลมครับ พี่ใส่แหลม
ฉันจะไปดูหนังเนี่ย
ครับต้นตัวครับ ต้นตัว พี่มอด พี่มอด ต้นตัวครับ
โอ้โห ได้ไปใส่บ่น้อ น้อยาย ยายมอด
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมมาเต็มการนอนเล่นขาเลยเนี่ย ขานอนเลยไงครับ
บ้านไปอยู่กิโลนี่นะ
อยู่แล้วไม่มาเนี่ยอยู่บ้านไผ่